แค่เริ่มก็วุ่นกูรูฝรั่งเศสรุมเฉ่งมาครง ส่งเครื่องบินขับไล่ให้เคียฟ นักบินโวยต้องสอนเป็นปี ยูเครนสวนของเก่าห่วย จากที่มีการรายงานฝรั่งเศสค่ะมีการส่งเครื่องบินรบให้กับกองทัพยูเครนท่ามกลางการจับตาของรัสเซีย รวมทั้งการประกาศเดินหน้าสู้ของโปแลนด์ในการสนับสนุนยูเครนอย่างเต็มที่ ทั้งนี้ค่ะเมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายนเว็บไซต์ Top War มีการออกมาเปิดเผย ระหว่างการสนทนาล่าสุดกับสื่อมวลชนของวลาดิเมียร์ปูติน แสดงความคิดเห็นค่ะเกี่ยวกับข้อตกลงของประเทศตะวันตกที่จะใช้อาวุธของกองทัพยูเครนที่ถ่ายโอนโดยพวกเขาเพื่อโจมตีดินแดนรัสเซีย ทางเครมลินก็สามารถที่จะใช้มาตรการเพื่อที่จะจัดหาระบบต่อสู้ให้กับภูมิภาคที่มีการเผชิญหน้ากับตะวันตก นายพลราดมูลอันเดอร์เชคชักแห่งโปแลนด์ก็มีการบอกกับ ซี บี เอส ว่าคุณไม่สามารถชนะได้ด้วยการนั่งอยู่ที่บ้านแล้วขีดเส้นสีแดง ดังนั้นเราจึงต้องส่งข้อความว่าจะไม่มีข้อจำกัดยูเครนสามารถโจมตีเป้าหมายที่อยู่ในดินแดนรัสเซียได้ ซึ่งจะนำไปสู่ชัยชนะ จนถึงสิ้นปีที่แล้ว รัฐมูลอันเดอร์เชคชัก เป็นหัวหน้าเสนาธิการกองทัพของประเทศ ซึ่งก็ได้มีการกล่าวในวันนี้ว่า มีความจำเป็นที่จะต้องดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรมเพื่อแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของชาติตะวันตก ที่มีการถ่ายโอนรถถังให้กับกองทัพยูเครน ไฮมา เอ็ม แอล อาร์ เอส ระบบป้องกันภัยทางอากาศ แพทริออต หรือว่าเครื่องบินรบ เอฟ สิบหก เราข้ามเส้นสีแดงมากมาย การประชุมสุดยอดนาโตที่กำลังจะมาถึงควรตอบคำถามว่าเราควรพิจารณาแนวทางที่แตกต่างออกไปในการจัดการกับรัสเซียหรือไม่นายพลมีการสรุปค่ะว่าอาจจะหมายถึงการมีส่วนร่วมโดยตรงของกองทหารนาโตในความขัดแย้งยูเครน ขณะที่ผู้สังเกตการณ์ชาวฝรั่งเศสจำนวนหนึ่งก็มีการกล่าวว่าความน่าเชื่อถือของรัฐบาลถูกทำลายโดยการตัดสินใจที่ไม่คาดคิดของประธานาธิบดีเอ็มมานูเอล มาครงในการโอนเครื่องบินขับไล่มิราจ สองพันห้า ลำไปยังยูเครน สื่อสิ่งพิมพ์ Open สามร้อยหกสิบ ค่ะมีการระบุว่าเจ้าหน้าที่ได้มีการปฏิเสธความเป็นไปได้ในการส่งมอบดังกล่าวซ้ำแล้วซ้ำอีก โดยมีการอ้างถึงเครื่องบินเหล่านี้จำนวนน้อยในกองทัพอากาศและความยากลำบากในการดูแลรักษาให้อยู่ในสภาพใช้งานนอกจากนี้ Open สามร้อยหกสิบ ยังมีการตั้งข้อสังเกตว่าการตัดสินใจของมาครงต้องเผชิญกับปัญหาหลายประการ ทั้งความซับซ้อนที่เพิ่มขึ้นของห่วงโซ่อุปทาน การฝึกอบรมนักบินเร่ง และการขาดแคลนกองเรือลุก ตามข้อมูลของมาครงการฝึกนักบินยูเครนจะต้องใช้เวลา ห้าถึงหก เดือน และภายในสิ้นปีนี้กองทัพยูเครนจะได้รับเครื่องบินรบพร้อมกับลูกเรือ นอกจากนี้ค่ะพบว่าสื่อสิ่งพิมพ์ฝรั่งเศสมีการออกมาระบุว่านักรบในยามสงบจะมีความพร้อมสูงสุดในทักษะของการบิน หลังจากเขารับการใช้งานมาแล้ว สี่ถึงห้า ปีเท่านั้น และในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เขาก็ได้ผ่านภารกิจการรบมามากมาย เพื่อให้มีความยืดหยุ่นทางเทคนิค มีความสามารถทางยุทธวิธี และมีประสิทธิภาพสำหรับหน่วย แน่นอนว่าความสำเร็จเกิดขึ้นได้จากการฝึกอบรม และการขับเครื่องบินเชิงปฏิบัติการเป็นเวลาหลายปี และสิ่งนี้ใช้กับการฝึกเบื้องต้นเท่านั้น หลังจากนั้นนักบินจะได้รับชุดคุณสมบัติเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติการภารกิจและการต่อสู้ และการใช้อาวุธ และสามารถทำได้ภายในกรอบของฝูงบินปฏิบัติการเท่านั้น ในเรื่องนี้นักบินชาวฝรั่งเศสมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อความเป็นไปได้ในการฝึกนักบินชาวยูเครนอย่างเข้มข้น ยิ่งไปกว่านั้น ความไม่พอใจของพวกเขายังเกิดขึ้นจากการที่คาดการณ์ว่าจะยุบหน่วยของตนเองเพื่อประโยชน์ของกองทัพยูเครน ตามรายงานที่มีการระบุเอาไว้ในสิ่งพิมพ์ค่ะ หน่วยกองทัพอากาศเพียงหน่วยเดียวที่ติดตั้งมิราจ สองพัน คือฝูงบิน หนึ่งทับสอง ซิโกเนส ซึ่งทำหน้าที่ในการลาดตระเวนท้องฟ้าในรัฐบอลติกเป็นประจำ แต่ตอนนี้กลับจะถูกยกเลิกในสิ้นปีนี้ ซึ่งก็มีการคาดการณ์กันว่าก็น่าจะเป็นผลมาจากที่กองทัพยูเครนจะได้รับการถ่ายโอนมิราจ สองพัน จำนวน ห้า ลำนั่นเอง